คือช่วงนี้เนี่ยฟ้าทะลายโจรถือว่าราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เริ่มหายากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้หลายคนหันมาสนใจอยากจะปลูกฟ้าทะลายโจรไว้ที่บ้านบ้าง เพื่อที่จะใช้ดูแลสุขภาพของตัวเองคนในครอบครัว กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเป็นหนึ่งหน่วยงานหลักเลยครับที่เพาะกล้าพันธุ์ฟ้าทะลายโจรให้กับประชาชน สามารถไปรับแล้วก็นำไปปลูกได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายติดตามจากรายงานนี้ครับ
กล้าพันธุ์ฟ้าทลายโจรจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต้นที่สถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานีสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบเอ็ด เริ่มเพาะและขยายพันธุ์กล้ามาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งต้นกล้าเริ่มโตได้ขนาดเหมาะสมสามารถนำออกแจกจ่ายได้ สถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานีสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบเอ็ด จึงเปิดให้กลุ่มเป้าหมายลงทะเบียนและเข้ามารับกล้าพันธุ์ เบื้องต้นกำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มๆ คือส่วนราชการหรือองค์กรเอกชนในจังหวัดที่จะนำต้นกล้าไปเพาะชำต่อเพื่อเพิ่มจำนวนก่อนนำไปแจกจ่ายเพื่อให้เกิดความทั่วถึงมากขึ้นกลุ่มบุคลากรพัฒนาที่ดินหมอดินอาสาเกษตรกรและประชาชนที่สามารถมารับกล้าไปปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ในครอบครัวหรืออาจต่อยอดขยายผลสู่ชุมชนโดยจะทยอยแจกตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เป้าหมายของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราได้รับเป้าหมายมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กล้านะครับ ตอนนี้ก็เรา ได้ขยายพันธุ์ครบตามเป้าหมายเรียบร้อยแล้วก็ดำเนินดำเนินการแจกจ่ายไปตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม นะครับ เพื่อให้ประชาชนเหล่านี้ให้ประชาชนที่ได้รับกล้าฟ้าทลายโจรนี้นำไปใช้ประโยชน์ นะครับ ประโยชน์มันมีหลายอย่างนะครับ ช่วยเจริญอาหารบ้าง แก้ไข้แก้หลายๆอย่างนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือนำไปใช้เพื่อ แก้ อาการของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ขณะที่เกษตรกรที่มารับกล้าพันธุ์ส่วนใหญ่ก็ปลูกฟ้าทลายโจรกันอยู่แล้วแต่ยังไม่มากนักเพราะมองว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ที่สามารถปลูกไว้ใช้ในครอบครัวหรืออาจแบ่งปันให้เพื่อนบ้านนำไปปลูกต่อบางคนมองว่าฟ้าทลายโจรอาจเป็นโอกาสกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะสร้างรายได้ในอนาคตอีกด้วย
ก็ดีคือหนึ่งได้สร้างรายได้ณตอนนี้คือช่วงไวรัสโควิดระบาดคือสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ สองได้อนุรักษ์ สมุนไพรไทยเอาไว้ ให้กับให้ลูกหลานได้เห็นว่านี่คือฟ้าทะลายโจรวิธีการใช้วิธีการปลูกวิธีการเก็บรักษาคือเพาะเป็นต้นเนี้ยเพาะเป็นต้นแบบเนี้ยคือเอาใส่ใส่ถุงไว้แล้วก็ขายแล้วก็ตอนตอนนี้ยังไม่คือยังยังไม่ได้ปลูกกันแพร่หลาย กำลังปลูกกำลังเริ่มทยอยปลูก ยังไม่ได้ขายอย่างเป็นทางการแต่ว่าแนะนำให้เขาปลูก แนะนำให้เกษตรกรได้ปลูก
เราจะขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า พอมันเป็นเม็ดขึ้นมาเนี่ยใครสนใจก็ไปเอาจากเราได้ รักษาตัวคนนี่ก็คือปกติใช้อยู่แล้ว ใช้แทน เหมือนกับว่ารู้สึกไม่สบายอย่างเงี้ยเป็นหวัดก็จะกินฟ้าทะลายโจรเป็นแคปซูลอยู่แล้ว
นอกจากแจกจ่ายกล้าพันฟ้าทลายโจรแล้ว สถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานี สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบเอ็ด กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะคอยให้คำแนะนำในการเตรียมดิน การปลูกและการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้อง เพื่อให้การปลูกฟ้าทลายโจรของพี่น้องเกษตรกรได้ผลผลิตอย่างที่ตั้งใจ ควบคู่กับการให้ข้อมูลการบริโภค หรือการใช้ฟ้าทลายโจรที่ถูกต้อง ไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ในยุคที่หลายๆคนอยากมีฟ้าทลายโจรติดบ้านไว้ เพื่อต่อสู้โควิด สิบเก้า คุณผู้ชมที่สนใจอยากรับกล้าพันธุ์ฟ้าทลายโจรไปปลูก สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานี ตำบลท่าอุแท อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปราโมทวีรสม ปวีณาฟักทอง ทีมข่าว NBT South รายงาน